อาถรรพ์วิชาเดินวนเวียนอยู่ในป่า หาทางออกไม่ได้ หลวงพ่อชูวัดนาคปรก เดินวนเวียนอยู่ในป่าหาทางออกไม่ได้ จนต้องมากราบขอขมาหลวงปู่แทบไม่ทัน หลวงปู่ชูวัดนาคปรก ท่านเป็นเกจิชื่อดัง ที่ชาวบ้านในละแวกวัด รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียง ต่างพากันกล่าวถึงเกียรติคุณของท่าน ตามประวัติบันทึกว่า นามเดิมท่านเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2401 โยมบิดาชื่อคง โยมมารดาไม่ทราบนาม โยมบิดามีอาชีพค้าขาย มีเรือโกลนล่องมาจากนครศรีธรรมราช มาค้าขายที่กรุงเทพ ต่อมาได้โยกย้ายถิ่นฐาน มาตั้งรากฐานที่จังหวัดธนบุรี ในปีพุทธศักราช 2412 ได้บรรพชาอุปสมบท ณ พัทธสีมา วัดทองนพคุณ อันเป็นสำนักสอนกรรมฐานที่มีชื่อเสียง ในสมัยนั้น หลวงปู่ชูท่านได้ศึกษาทางด้านนี้ รวมทั้งจิตใจฝักใฝ่ในด้านพุทธคมและไสยเวทมาตั้งแต่รุ่นหนุ่ม จึงมุ่งมั่นศึกษาวิชาต่างๆ แต่ละแขนงจนกระทั่งเชี่ยวชาญ ว่ากันว่าท่านยังเป็นศิษย์เรียนวิชาจากสำนักวัดระฆังโฆสิตารามอีกด้วย ต่อมาท่านได้ลาสิกขา เพื่อสะดวกแก่การเดินทางไปศึกษาวิชาต่างๆ ท่านได้ไปขอศึกษาวิชากับท่านอาจารย์พลับ วัดชีตาเห็น วัดชีโพนในปัจจุบัน จังหวัดอยุธยา หลังจากกลับมาเยี่ยมบ้าน และท่านได้แต่งงาน ท่านก็ได้ใช้ความรู้ทางด้านสมุนไพร และเวทมนต์คาถาที่ได้ร่ำเรียนมา ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก เป็นที่เลื่อมใสของชาวบ้าน ทุกคนต่างก็เรียกกันว่า พ่อหมอชู ภายหลังท่านเกิดเบื่อหน่ายในโลกีวิสัย มองเห็นความไม่เที่ยงแท้ของสังขาร จึงได้อุปสมบทอีกครั้งหนึ่ง ที่วัดนางชี เขตภาษีเจริญ วัดปฏิบัติปฏิปทาหลวงพ่อชู ว่ากันว่า ท่านเป็นพระที่เรียบง่าย ไม่โอ้อวดว่าตนเป็นผู้วิเศษ มีความรู้ความสามารถเหนือผู้อื่น แต่กลับมีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีคุณธรรมสูง เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นที่เคารพรักของบรรดาลูกศิษย์ มีเรื่องเล่ากันว่า หลวงปู่ชูเป็นพระอาจารย์รูปเดียวที่ภาวนาโกศลเถระ หรือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง กล่าวยกย่องว่า เก่งทางไสยศาสตร์ และวิชาแพทย์แผนโบราณ ว่ากันว่า ถ้ามีคนตลาดพลูไปขอของดีจากหลวงปู่เอี่ยม ท่านจะบอกให้มาเอาที่หลวงปู่ชู ในทางกลับกัน ถ้ามีคนบางขุนเทียน มาขอของดีจากหลวงปู่ชู ท่านจะแนะนำให้ไปขอของดีจากหลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่ทั้งสองนี้ ต่างให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ต่างรู้วาระจิตกันดี และมักจะไปมาหาสู่กันอยู่เสมอ หลวงปู่ชูท่านให้การอบรมพระภิกษุสามเณรในวัดของท่านเป็นอย่างดี ท่านจะมักเทศนาให้ชาวบ้านฟังเสมอๆว่า ให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม ประกอบอาชีพทำมาหากินสุจริต สมัยก่อนวัดนาคปรก และบริเวณโดยรอบ เต็มไปด้วยป่าครึ้ม ชาวบ้านประกอบอาชีพกสิกรรม ทำสวนผลไม้และปลูกหมากพลู มีมากจนคนขนานนามว่าตลาดพลู การคมนาคมในสมัยก่อนยังใช้เรือเป็นพาหนะ ไฟฟ้าประปายังไม่มี ตกค่ำก็พากันจุดไต้และตะเกียง เพื่ออ่านคัมภีร์และหนังสือธรรมะ เป็นกิจวัตรประจำวัน มีเรื่องเล่ากันว่า วันหนึ่งขณะที่หลวงปู่กำลังดูหนังสือทบทวนปาฏิโมกข์ โดยจุดตะเกียงวางไว้บนโต๊ะใกล้หน้าต่าง มีชาวบ้านที่เดินมาด้วยกันบอกเพื่อนที่มาด้วยกันว่า เอาตะเกียงส่องพระดีกว่า มืดมาก อีกคนก็เห็นพ้องด้วยกัน ก็พากันมาตรงหน้าต่างกุฏิหลวงปู่ คนหนึ่งเอื้อมมือไปหยิบตะเกียง แต่หยิบไม่ถึง ก็บอกเพื่อนให้หาไม้มาเคลียร์ทำให้หลวงปู่รู้ว่า มีคนจะมาเอาตะเกียง ด้วยความเมตตาของท่าน แทนที่จะร้องทัก กลับนั่งเงียบเสีย แล้วใช้เท้าดันตะเกียงไปชิดริมหน้าต่าง เพื่อจะได้หยิบสะดวก ทั้งสองคนจึงขโมยตะเกียงของท่านไป เมื่อไม่มีตะเกียงก็ไม่สามารถอ่านหนังสือได้ จึงจำวัดพักผ่อนจวบจนรุ่งสาง เสียงไก่ขัน ได้เวลาที่ท่านตื่นขึ้นมาทำวัดเช้า และนั่งสมาธิเป็นประจำทุกวัน ขณะที่กำลังถือกระบวยจะตักน้ำล้างหน้า ก็มองไปเห็นแสงไฟริบหรี่ วนไปวนมาอยู่ในสวน ซึ่งท่านก็ไม่ได้สนใจว่าชาวบ้านกำลังทำอะไร เข้าห้องครองจีวรและสังฆาติ เตรียมจะสวดมนต์ ก็ได้ยินเสียงคนมาร้องเรียกอยู่หน้ากุฏิ ท่านจึงได้เปิดประตูออกไปดู เห็นชายสองคนถือตะเกียงของท่านกำลังนั่งคุกเข่าประนมมืออยู่ พอเห็นท่านก็ก้มลงกราบด้วยความเคารพ พร้อมกับพูดขึ้นว่า หลวงปู่ครับ ลูกขอขมาลาโทษ ลูกทำผิดอย่างใหญ่หลวง ที่ขโมยตะเกียงหลวงปู่ไป ลูกเดินวนเวียนอยู่ในบริเวณวัด หาทางกลับบ้านไม่ถูกเลย ขอหลวงปู่ยกโทษให้ลูกด้วยเถิดครับ หลวงปู่ได้ฟังจบก็ยิ้มอย่างมีเมตตาและกล่าวขึ้นว่า หลวงปู่ให้อภัย ถ้าเธอมีโทษเพราะเรื่องนี้ ความมืดภายนอกจากการสิ้นแสงอาทิตย์ และเดือนดาว ยังจิตใจคนเราให้มืดบอดไปด้วย เขาเรียกว่ามืดทั้งภายใน แต่ถ้าผู้ใดสามารถกำจัดอวิชชาที่ตัว ทำให้ไม่รู้หมดสิ้นไป ผู้นั้นก็สว่างทั้งภายนอกและก็ภายใน หลับอยู่ก็รู้ นอนอยู่ก็เห็น ไม่จำเป็นต้องมีตะเกียงนำทาง ขอให้เธอทั้งสองจงสว่าง เห็นทางกลับบ้าน อยู่กับครอบครัวอย่างเป็นสุขเถิด ข้อความที่หลวงปู่กล่าว กินใจคนทั้งคู่ ต่างก็พากันก้มลงกราบด้วยความเคารพ พร้อมกับเอ่ยปากขอฝากตัวเป็นศิษย์แล้วก็ลากลับบ้าน ท่านได้มรณภาพอย่างสงบ เมื่อวันพุธ แรม5 ค่ำ เดือนยี่ ปีจอ ปีพุทธศักราช 2477 รวมสิริอายุ 76 ปี